เปิดภาพหนุ่มคนดังหอบดอกไม้มาคอยให้ดูแลไม่ห่างเลยค่ะเบส คำสิงห์ทำกลับมาได้ยิ้มได้อีกครั้งทางนี้ก็ส่องโมเมนต์สุดฟินเลยค่ะและหนุ่มยูทูบเบอร์ที่ทายาทเจ้าสัวคนดังทายได้แพทนิกนั้นในบัวฟิลรี่หรือว่าแพทริกนั้นนอกจากหอบดอกไม้ช่อโตและให้กำลังใจเบส คำสิงห์แล้วท่ามกลางและแจกปฏิทินวันช่อง 3 วัน 11 เพื่อเป็นกำลังใจให้หลังจากฝ่ายหญิงนั้นต้องมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นข่าวขอบคุณและคุณพ่อสำหรับคุณพ่อคำสิงห์ที่ให้กำลังใจและถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในมากที่สุดในตอนนี้ซึ่งให้กำลังใจของหนุ่มแพนิคนั้นน่าจะช่วยให้สาวเบสนั้นกลับมาได้ยิ้มได้อีกครั้งแต่ก็ยิ่งตอกย้ำกระแสในคู่จิ้นและส่องแววว่าจะกลายเป็นคู่จริงและขึ้นไปอีกและสำหรับแพนิคและบัวติวรี่หรือว่าแพนิค ทีบี ปัจจุบันอายุ 25 ปีในรอบครอบครัวทำธุรกิจโรงงานทำรองเท้าแต่ส่งออกรองเท้าจนทำให้เจ้าตัวนั้นได้ฉายาแพนิคลูกเจ้าสาวนั่นเองจ้า